เฮ้ยแวนแย่แล้วเราก็แย่เหมือนกันเอาแวนไปไหนอ่ะนี่เล่นห้าห้านะโว้ย โอ้ตัวใหม่ แวน เอ๊ะฝั่งนั้นก็ carry สองเหรอ ฝั่งเรา mage สอง อืมไหวน่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอ้า กูเป็นตัว sup แต่กูไม่ได้ของ sup ว้าว
ช้อนส้อมไม่ต้องแรงไม่เคยเคี้ยว
ว้าวอะไรกันเนี่ย โอ้เป็นการดึงที่แม่นเหลือเกิน โอ้ พอไม่มีของ sup แล้ว
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
การเลงมันพลาดไปเยอะ เอาเลยเพื่อน โอ้
First blood.
ไม่เป็นไรแก้มือได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สูดเข้าไปซะ
ของเราถูก
An enemy has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ย มึงเอาของซับกูไปแล้วมึงก็ตายเอาตายเอาเนี่ยนะ พอละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแวนแย่แล้วเราก็แย่เหมือนกัน เก็บเลือดเลยก็ได้นะ อ้อ
Defeated.
ตายเลย เฮ้ย ไม่มีความแม่นแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พอไม่มีของซับแล้วไม่มีความแม่น ช้า
An enemy has been defeated.
Double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
ตีป้อมมันเลยมากังก้า เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
สู้มันมากังก้าสู้มัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ <laughs> แหมกูก็ตายเหมือนกันนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ซิลซิล
An enemy has been defeated.
โอ้โหนึกว่าจะเดินเข้าไปอีกนิดนึง ดึงมาแล้วซิลมันจะติดปะวะ
Tower has been destroyed.
ไม่น่าไปดีกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โจมตี ถอย
อ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
Double kill. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ถอยก่อน
เอาแวะไปไหนอ่ะ
Tower has been destroyed.
เฮ้ยไม่มีใครตามเข้ามาช่วยเลยอ่ะ พวกเองทำอะไรอยู่ โอ้ กูยืนตีตั้งนาน
Nice assist.
ได้เวลาอาหาร
Dark Slayer.
Has destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจ็บเจ็บ ปึ๊บไม่โดน
An ally has been defeated. Enemy onslaught.
โอ้โห มากาก้ายังไงครับ อ่า
You have been defeated.
Down.
เหมือนเมดตัวนี้ไม่ค่อยมาร่วมวงกับเราเลยฮะ
An enemy has been defeated.
เอาเลยมากังก้า
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอยก่อนก็ได้มากังก้า
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ซิลเหรอ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเอออ้อ
Enemy triple kill.
ไม่เร็วไม่เร็ว เร็วร้ายจริงๆพวกเรา
Enemy onslaught.
อ๋อไม่โดน เดี๋ยวแคเรียกกูไปไหนเนี่ย
Enemy bloodbath. Enemy bloodbath.
วู้ดาวตกแล้ว ไม่โดนเลย มึนละเซ มึนจริงๆ
Destroyed.
เฮ้ย ฉันได้รถมาคันหนึ่งเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated.
อ้า ไม่มีล้างอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ตัวกูก็เหมือนแท้งธรรมดาไม่มีอะไรเลย
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
เก่งนะทั้งทีมเก่งอยู่คนเดียวมันจะช่วยอะไรได้วะ นี่เล่นห้าห้านะโว้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Shut down.
โอ้โห มึงก็เปาะเหลือเกินตัวมึงเนี่ย
Enemy legendary.
อุ๊ยเจ้า
An enemy has been defeated. Enemy
อ่า
defeat.
อ้อ